ที่เห็นในอ่าทีมันมันมันขอแตกต่างเนะาะว่าแจนแบบว่าเป็นยังอ่าเปิดไปดทุกคนเบิ่งเลยก็ตามความจริงนั่นแหละเนาะทุกคนไลท์ชันแล้วก่อดสิลงมาตรงจุดนี้ได้เลยคือจะทำสโลปให้เป็นอ่าแนวของของขอ่าคล้ายๆแกมลิงเนาะให้หินเนี่ยมันเดียวก็ยังมีนะแม<อ>่ลินสไลด์ลนึ่งงอวาแจนเห็นปะเมนเมนนั่งข้อมืออ๋อเปิดตัดแบบแบบแบบนี้ลงมาเนาะคาว่าเม่เมนวัดวัดมีบ่มีบ่มีบ่เี่จุดชมวิวของคนเนี่ยโอ้สุดยอดโอ่ะที่คนยืนเลยคนมายืนเบิ่งเลยอ่ะ ห้ามได้ตรงนี้เลยบางคนเลยจอดเลยนะจอดทำคอนเทนต์ในนั้นนี่จะมีทริปมอเตอร์ไซค์ขับรถ้เนี่ยเทริปมอเตอร์ไซค์ทุกคนโอ้ยปะโบฮะคือพี่ลูกดิ่งเธอได้ยหยาบดินเจ้าอยู่ไซน์ไหอยู่ไซนี่นั่นฮะตอนนี้เขาอยู่แบบฟังไทยแล้วทุกท่านเลยฟังไทยวะฟังไทยแลนด์นะขามมาแป๊บเดียวนี่นิดเดียวนี่มันคือที่แตกต่างกันแท้ปะโบแตกต่างกันปานฝ่ากับดินพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้องพี่น้องเหมือนหลุดมาจากดาวอังคารแล้วผ่านมายังดวงจันทร์พี่น้องโอ้โหเออไปอีกแล้วมาแจบคอยน์นี่คือจะเบิ่งนี่นี่คือถนนเนี่ยพี่น้องเอ้บริเวณสนามฟุตบอลเนี่ยที่เป็นภูเขาเนี่ยแต่ประเทศไทยก็สามารถนะฮะหาหาสถานที่เพื่อยกระยะการเดินทางของผู้คนในการสัญจรบนท้องถนนอีกบอดดอนบกไกลนะเขาจะไป็อัตราโมเลก12บสองจับไหม อันนี้นึกว่าลันเวสรามบินเลยโอ่โหคือหลังจากที่บอลจับขางฟังล่ามาฟังไทยนะบอลจับเนาะสีหนาตางเลยบอจับเนี่ยตางเลยโอ้โหมีเลือดฝาดบอกลับบานไปนะ่สีนามองเสาสีนามองเสาขิวตกลับมาฟังฟังไทยนะปานว่าเจอแจววานปานว่าเข่าเข่าเข่าถือปุ๋ย ส้ยสิพกสิบพกงามคักพุ่มพลวดเลนวะย้อนเอียงกับโบกูเนาะย้อนเอียงกับโบกูมันมีสิ่งดีงามมากระตุ้นจิตใจกันในเรื่องพี่น้องเอ้ยคึกคลื่นพี่น้องนี่ฝนตกกับบึงตรงหยียบขี้ตอมนะเนียย่ำแรงกับโบมีฝุ่นนะทั้งเมืองไทยบ่งบอกถึงบ่งบอกถึงการเอาใจใส่ของผู้นห้าทีดีนะเนาะบลังจากนั้นงตรงโทษว่าเขาบบมีเงินบังตรงโทษว่าเขาบอเจริญนะเพียงแต่เข้าหีบแล้วความเจริญก็จะตามมา ถนนดีการเดินทางก็ดีการขาขายก็ดีคนพักคนหยาใสเวลาแป๊บเดียวพักกับโบเฮียโบแหงนะถ้าถนนบบดีนะฮะใส่เวลาเดินทางไปตลาดพักเคียงแหงขายบ่อยราคาแล้วเซลล์นึกไซม่าให้ภาษีเนาะบอจบตอนนี้เขาจะเดินทางไปเชื่อมต่อกับถนนหมเลขก12นี่บอจับนี่บอไปถนนที่มีจุดตัวจมจากจังหวัดตากชายแดนไทยเมียนมานี่ไดมาบันจบอยู่ทีอำเภอเมืองออจังหวัดมุกดาหาร ระยะทางเจ็ดลอยเกือบเจ็ดสิบสองกิโลเมตรได้บอชับสามารถเชื่อมไปยังฝั่งลาวได้บ่ตัวนี้เป็นถนนบอกไว้เลยว่าเชื่อมต่อสี่ประเทศเลยบอชับเวียดนามลาวนะเนียนมาเลยขี้แยแบบนี้เนี่ยเคยสงสัยว่าถนนไปยังขึ้นใหม่ตลอดเวลาเนาะบ่อยสักนาทีเนี่ยบ้านหลังมากกว่าแต่ว่างามบอชับงามน้องซีเนี่ยก็สดใซส์สำคัญเลยอย่างที่บอกเส้นแบ่งจราจรนี่เป็นยังที่บ่สามารถที่จะ หลบออกเลยนะเดี๋ยวก่อนจะข้าหนามากหก่อน่าจะแพ็ก่างหนาเจกาไม่ถือเจ้าหน้าที่เขาสอบถามแล้วบ่อยมากแมนวารักมากวัน้เรื่องไหนมีคนสงสัยว่ากลับบ้านรือว่ากลับมาบ่ได้เด้อก็คือถุกทีทุกอย่างต้องทำถูกต้องตามขั้นตอนทุกคนของการกลับมาว่าจะเป็นแรงงานเนาะว่าจะออกไปก็ต้องรักษาสิทธิ์สงวนสิทธิ์จากฝั่งไทยเขามากก็ต้องปั๊มทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายอันนี้คือสิ่งที่ต้องปฏิบัติเลยนะทุกคนนะจังสันว่แมนแมนนะฮะเขากับพาเอฟซีที่เข้าไปเที่ยวเล่ากลับมาอย่างปลอดภัยทุกคนเด้อนี่ก็น การยืนยันนั้นคนเนาะนี่นี่ยืนยนันวันนี้เราได้กรสับสน,นจาก FC คนไทยนะฮะเพื่อจะไปเห็นนะฮะในพื้นที่ที่บอกกันเลยว่าย้อนเมืองไทยไปหลายสิบปีมาย้อนยุคพ้าพันมาย้อนยุเคเอาโวอยากให้อ่าพวกข้าขอใจอยังสีหน้าคนไทยที่เพิ่นผ้ามาเนี่ยมาดูความอินดูดิครับผมเน่ยครับมาดูความอินดูอยากจะเห็นนะครับตาครับคลิปวิดีโอที่ออกซืซ์โซเชียลไปว่าจะเป็นชนบทของเราครับเนี่ยการใส่เงิน ทีเทนเปเทลาวการกินอยู่ที่เมืองลาวแม้แต่การเดินทางอยู่ที่ประเทศลาวครับผและก็ได้เห็นมูนี่ได้ชัดเจนชัดเจนครับนี่คือถนนประเทศไทยอ้าวถือต้องผมว่าจะถือต้องครับผมถนนยังนี่อันนี้คือเส้นทางทางด่วนบอกผมว่าทางด่วนมูนี่ตัวเป็นทางด่วนนี่คือยางทางยกระดับหรอข้างเราเป็นทางแยกนะโอทางแยกสีแยกอย่างเงี้ยจะเป็นทางแยกไปอีกเมืองเมืองนึงนี่นะอันนี้คือถนนเลขกสิบสองนะเป็นถนนที่มีความยาว7จ0ดร เกือบเจ็ดสิบสองกิโลเมตรเลยบอ๊แจ๊บบันที่พายจะมาเบาๆด้วยบอกแจ๊บผมก็เห็นทางบอ,บอยจะเบ,บาเห็นลูกวงว่านเขาทายะไปเบิง้งเห็นบอ๊ะเห็นความแตกต่างละบอคืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบอ๊แจ๊บต้องอธิบายอย่างนี้คือว่าเวลาเห็นบอ๊แจ๊บ acting โออยนะอ่ะเข้าใจเป็น entertain ในะครับ,รบในการจะพรีเซนต์หรือว่าทําให้คนเชื่ออะไรคนดูครับไปดูถนนบ้านบอ๊ะแจ๊บเป็นถนนวะโอ้เข้าใจบอ๊แจ๊บกลางบอ๊แจ๊บแล้วแจ๊บครับบอ๊ทุกคน คิดเบาๆเจ็บนี่แอคติ้งนั่นนี่บมแมนทุกคนไปเห็นบาความจริงทว่าเจ็บพาไปแล้วปุ๊บเนาะจะได้รู้ว่าโอ้เข้าใจว่าเจ็บเป็นยังบ่าเจ็บจากสะออนถนนขนาดคนก็บู้แล้วบาดนี่เห็นบอกเห็นแล้วบอลนี่นี่นี่โคตรคนเลยคือคือถนนนี้จะทำเป็นถนนที่สะอาดสะอาดเส้นแบงจักรจันทรชัดเจนและจะบอกกันว่าถนนเส้นนี้เราจะผ่านผ่านสถานที่ชื่อดังนะชื่อดังที่มีหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่ออะไรเนาะที่ดังๆอ่ะตรงกาฬสินธนะนะ หลวงพ่อหลวงปูป่บอกหลวงปู่ศิลาหลวงปู่ศิลาพี่น้องและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งบอกโบว์เพราะส่าสังเกตถนนประเทศไทยนี่จะเล่นไปเล่นข้าวหลีเพิ่นเพิ่นจ้าไปว่ามีเกาะทางถนนนี่เป็นเป็นเป็นเกาะใหญ่เลยนะบอกโบว์เกาะกลางถนนเป็นเกาะ,ะ,ะบหรอนันอ่นก็จะเป็นลำรางลำรางที่บอกกันว่าจะจากการออกแบบของคนไทยเนาะ จะเผื่อไว้เพื่ออนาคตเวลาจะทําทั้งโดนอะไรก็แล้วแ,แต่นะทําตรงเสากลางหรือว่าทําปลูกต้นไม้ระบายน้ํานะถนนใหญ่รถของปอบูนอีหลึกนี่รโอยเมื่อกี้บอกเจ็บเขายูทีฟังเล่าว่าเมื่อกี้บอกตอนนี้ขามาฟังไทยแล้วโอ้บนหนาละปอบูบเป็นยังไงโอ้หมดคือหมดแปลกแท้ประทางขนาดเขาทา่าน้องให้แปลกเดียวแปลกตาเมื่อวานนี่คือวันที่เขายัง,ยงอยู่ในหิมะอยู่ เราจะไปเบิ้องต้มสะดวกในการเดินทางโอ้ความสะดวกในการเดินทางของของการขี่ขาวเป็นฟังล่าอ๋อนะฮะปัญหาปัญหาของเขาการเดินทางคือรถรถแน่แนหมรถนะเขาจะไปสถานที่หนึ่งหนึ่งเนี่ยเขาคิดหนักเลยเดในวาร์แจบโอ้หนักเลยหนักเลยมันเป็นการเมาแมน่นนะเบิ้งเ้าที่ไหนเบื้งไทยเนี่ยโน้นดีแบบนี้บริวิคเสียขาท่ามิ่มเนี่ยไปแบบฟรีๆเลยมองแม่นแหละแม่นแหละวม<อ>่นั้นและสิ่งหนึ่งที่เขาได้เห็นในวาร์แจบนะคือ คุณภาพชีวิตของคนด้บ่จ็บว้าแน่นอนแหละบาจะเห็นยงไรเอาโอ้คุณภาพชีวิตเกา่าคือประเทศไทยกับเพิ่นแบบว่าเอาง่ายๆนะประ,ประชาชนเพิ่นนี่มีอยู่มีกินเนาะชีวิตกะมีความสุขกว่าเฮา,านเนี่ยทุกคนนะต้อไม่อยู in, ่ไม่กินเพิ่นแหละบ่จ็บแต่แต่มันขาดเคลลินบ่ล่ะมันจะบอกว่าพอกินบองนั่นแหลมมันขาดเคินบะ่าบนะมันขาดเคินอย่างที่ทุกคนเห็นขอรอบรบัวบ่เจบเนาะ คนอันนี้บอกว่าจะบริบุรีแต่เจ้ของเนาะแต่ว่าเห็นในชี้เห็นในอาร์ทีมันมันมันขอแตกต่างเนาะว่าจะแปบว่าเป็นยังอ่าเปิดเผยทุกคนเบิ่งเลยขอตามความจริงนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เส้นทางต่างๆว่าจะเป็นบริบูรีอีกว่าจะกให้ทุกคนเห็นอันนี้บ้านว่าจะเป็นแบบนี้นะทางเข้าบ้านแบบนี้สักครัเป็นแบบนี้นะสภาพเป็นแบบนี้นะพอมาถึงเมืองไทยก็เขากับเบื้องเห็นอีกนี่แหละนี่แหละขอแตกต่างเป็นขอดีใช่ไหมเนาะขอบอกทั้งน้ำกาจะเป็นเหมือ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 นภูเขาเนี่ยว่าจะ วัดภูเขาอะไรก็จะเป็นเหมือนเขาขาดตัดภูเขาเพื่อสร้างถนนบอกอันนี้บอกเขาขาดนะอันนี้นะเจะาเบนเขาขาดดีกว่าจับโอ้ม่อจะเินทาคลิปไหมโอ้เห็นมือพ่อว่าจับไม่บมดจับลงไปใส่แล้ววันนี้อย่าทายคลิปเด้อเขาขาดนี่น้องเขาขาดคือมีเอฟซีเขาคอมเมนต์มาในเรื่องการเดินทางของเฮาเนาะครับหนึ่งคือการขับรถเร็วโอ้บ่อวจับย้อนยังพ่อว่าจับต้องอธิบายหนอยไหมจริงๆแล้วการขับรถของเราก็ไม่ได้เร็วเนาะ เหมือนเราจะขับแบบว่ารีวิวให้มันเร็วในวิดีโอของเราครับครับครับแม่นครับการพิการเปลี่ยนแปลงไอซิ่งดี้การเปลี่ยนแปลงเนาะแน่นอนครับถ้าเกิดว่าที่ชมมากอ่ะในนอนเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับทุกคนเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับผมก็ขอบคุณขอบคุณคือว่าการที่ชมนั่นคือการอ่าเตือนนะโบเนาะเป็นทางเข้าแหละคือปกติคำนี้คือการเอาใจใส่แมนแมนครับเป็นหักเป็นบอกเลยขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆพร้บพอที่เปลี่ยนแปลงครับทุกคนเอออันนี้เหมือนจะไม่ใช่เขาขาดก่อนใช่ไ แม่บวะแท่งโมเมนเขาขาดมันขนาดโมเมนนี่คือ๊คือค๊อ,อยู่เลยโมเมนนี่นนนแต่ก็ขึ้นเขาอยู่นะสูงอยู่นั่นแหละโอ้โอโอมีนักสู้ชีวฟตำเนี่ยใส่เมื่อก,กี้นี่ไปแล้วโอ้โหแกอาจจะออกกำลังกายก็ได้ออกกำลังกายยางนี่นะ <laughs> ย่างเทียเท่ยงวะพี่ด็อไอนี้กยังนออันนี้ปะเรื่อนคนบ่น โลานค่าเนี่ยผมเคเห็นมาอนาคตอาจจะทาเป็นจุดพักรถในการปีนเขานมในการเดินทางถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนบอกว่าธรรมชาติที่บริจัทนี่นะนะเพราะมันกับบ่อคอยมีเด้อทั้งนี้บอกแมนการที่จะเดินทางถนนผ่านถนนเส้นนี้ต้องเติมมันเต็มถังเด้อโอ้เส้นนี้และเฮาสิ่งลิงที่บสังเกตเห็นมั้งทุกคนเนาะเสาไฟฟ้าแรงสูงนี่บอกว่าไมันตัดไปทางอื่นแน่นอนเลยมบนตัดผ่านทางอื่นแน่นอนเลยอีบอกว่งมันเขาขาดเลยดิจะบอกว่าแมนว่านี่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 เมือก่อนนั้นยังว่าแมนเขาขาดเลยบริษัทเสยเนาะหร โอ้เดี๋ยวสายฟ้าแรงสูงบูบูเห็นแล้วนี่เห็นแล้วบูเห็นแล้วอยู่ใกล้ทางกันนะตกใจบอลแจมอันนี้เหมือนเขาขาดบอลแจมบอลแมนวะนี่บอลแมนบอลแมนโอ้เป็นเลื่อนหรือซื้อวะนี่ถ้าเกิดเป็นเขาเขาตามเขาหน่อยนะแต่ยังบอลแมนจุดที่เป็นไฮไลทแต่มันน่ามดบูบูได้แบบนี้ได้มันแบบเป็นเลื่อนคือสูงนี่เนี่ยฝั่งล่างออนซอนถนนเมืองไทยกลับไปฝั่งล่าเห็นถนนฝั่งล่างแล้วฝังใจกลับมาฝั่งไทยแล้วออนซอนฝังใจฟุ้งง่ายงงพี่น้อง พาเอฟซีพาบะโปโพ้พาไปกินในกิมะสีแดงอยู่เนาะถูกดวงจันทร์ทีต่อทุกคนเนาะดีกว่าอย่างปลอดภัยสำหรับคลิปวิดีโอของมประจักษ์นองฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ครับทุกคนกครับ,บนี่บระจับษ์ไงนะก้านก้านบอกว่าแตกต่างกันนี่บระจับบ์ประจักคิดว่ามันเป็นเรื่องดีหรือบด่ดีแน่นอนอแล้วปะโบ้ก,กับะอ่ามันกัดจริงๆมันกัดมีคอดีแล้วมีคอเสียอะไรทุกคนต้องแต่ว่าถ้าจะเอาดีเลยมันก็ต้องแบบนี้แหละแต่มันมันมันได้บ่ล่ะมันตั่ได้บ่ล่าจะสั่งปรจักแน่น ต่างกันครับท่านบอกจ็บเนาะอ้วหลายโอ้ถ่านจีโมงในความแตกต่างคือหลายหลายท่านบอกว่าเมื่อเขาไปประเทศลาวย้อนเมืองไทยไป30ปีถึง40 50ปีเราจะเป็นไปได้ระดับนั้นขึ้น50ขึ้นสิ่งที่บาคนได้เห็นก็เป็นจริงคือหนึ่งรถไฟสานแม่นครับรถไฟสานทีเป็นบรรทุกแบบวอร์อันและแบบบุฟเฟ่แบบจัดเต็มเลยจัดเตนะ็มเนาะแม่ได้เห็นนะบอกต,ต,ตอนแรกผมก็เห็นแต่รีวิวนะคนอื่นรีวิวนะ ตับนี้เบาะโอ้เห็นกับตาเลยมันบอกผู้ซื้อคักเร็วเลยอ๋อโอ้ยเนี่ยจะเบื้องนี้ถนนเนี่ยมองไปเขาจะมองเห็นถนนไกลๆเห็นเส้นแบ่งเลนจอดชัดเจนและเห็นการบดบังเขาจะสมัดคำนวณหรือว่าการออกแบบในการขับขีไ่ได้เน <buying> ีอยมันจะครับเบาวโอ้ยบดกับม <m any 2> <m any 2> ี่เนี่นบอกแมนครับสที่ขอดีของถนนประเทศไทยครับเบิ้งเอาไว้เป็นหน้าทางเบิ้งเอาไว้เป็นตัวอย่างครับผมนี่ยมันจะเนี่ยครับผมนี่อีกรถบกไกลเขาจะหอดมั้ยมันจะหอดเขาขาดเขาขาดบะแมนต้องรีสตร ฝากทุกคนมาอ่าเบิง่งทางช่องพังว่าโบนนะทุกคนเขาขาดช่องเขาขาดคนหน้าที่เพิ่นตัดเลยเนาะโบนเนาะเพิ่นตัดถนนเลยเนาะที่เขาขาดเนาะคือสำรวจเส้นทางมาจะเส้นทางที่จะสร้างถนนในพุทธเขตเส้นทางใหม่ขึ้นมาวเวลาทีจะสร้างเส้นเก่าเส้นเดิมเส้นลักมาสร้างเป็นถนนใหม่<อ>นี่นะคือประเทศไทยนะเกง่งในเรื่องราวของการออกแบบสำรวจและการก่อสร้างครับโอ้โหตงไปไกลจากเบิ้งนะพ่อจ้าตัวนี้สวยขนาด้ก็จะขับว่าต้องดูเนี้ย มันเหมือนแบบปฏิมาก,กรรมเนาะภาพวาดมันบอกว่าเนาะหัวงามเลยวงนี้หัวง่ามเลยวงประโวดนะูอางงามมาู้ดูคนเบิ่งนี่ปาดิโททุกคนนะ่ะโอ้โหคือมันเข้าไปในไอ้เล่นกล้องคือแห้งงามขึ้นไปอีกนี่จากจากจากกล้องนะว่าจะเป็นครับจิ๋บบว่ากวางามแต่เห็นด้วยตาเปาล่าเลยของงามกอลเนี่แห้งสะท้อนไปอีกนึงบอลนี่แหละคือสิ่งที่ยวว่าโอ้โหเป็นยังไงโอ้โหเป็นยังไงปาดิโต้จิ๋วนะแต่คำตอบก็บเหตุเหตุอะไรว่าทั้ไปบ้านครับ นะเขาไปว่าเขาไปบ้านเขาจะเห็นแหละเขาจะมาปึงว่าเอ้ยฝันหมเนี่ยอันนี้คือฝันความจริงที่เขามาเห็นหนึ่งเลยคือความจริงอะไรถ้าอยากได้อะคือความฝันธรรมชาติธรรมชลูบไปบราเดอร์ลูบไปโอ้โหผมกอกช่วงนี้จะโค้งหน่อยทุกคนโค้งหน่อยเนาะโค้งหน่อยโอ้ฉันว่าเฉลี่บาเดอร์เคยมาแล้วบ่ มันจะวัดจำเราได้เดี๋ยวพ่อโบเลยจำเรได้แมนจะเบิึงว่าจะเบิึงนาจะเบิ s <S ึงนาว้าวจะเบิึงนาจะเบิึงนาตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะบ่อโบเนาะโอ้จุดนี้พี่น้องนี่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 พี่น้องรถตู้ด้านทางเนี่ยจะเป็นรถจับกล้องเร็วแล้วไปจองดอกละมันหรือัปเนาะว้าเจ้าจีมันอาจจะใส่กล่องด้วยกันอีกนะ่ยอจับกล้องเร็ว มันเป็นห่วงเขาเนี่ยห่วงเขาหมดอย่างเขาบนี่เราไปถ่ายเห็นบ่อย er ่างเราขับเกินเนาะเปิดขับเกินเปิดน้องจับความเร็วอือเดี๋ยวเมันจะเตือนเ้าบอกโผมก็จะเตือนด้วยแค่จุดหมายไปถึงบ้านโอ้ยมันหักไปเทานั้นอ่ะอ๋อที่โถงนี่ขับที่โถงโอ้โถงโอ้แคนแน่นอนมันถอดเกือบแลนด์ได้โบเนาะมาเกือบแลนด์แต่ถอดเกือบแลนหนุ่ยคุยตลอนทางค้าตลอดจีกินเลยเลยบอสมาจีซุปเลยค้าตลอดแต่มันร้อนวันแดดมันหนาอ่ะพ่อโบ ให้นึกถึงภาพในหัวสมองลำบากใบเนาะถนนที่เฮาพบพอมต <า S 1> ำนานทีก็เป็นจริงเนาะ,อ,ะอยากออยาอยาากกเอามาแปะใส่กันเด้อแต่คนไทยเพิ่นมักแบบเฮาไปดเด้หย่อนยุคเพิ่นมาคือว่าเพิ่นอาจจะบ่บ้านเพิ่นมันหายางแล้วเรื่องแบบแบบนั้นเนาะเพ้านมาหายางกว่จะหาบ่มีแล้วหาบุญแล้วจัังซ่นเด้พราะอยากเห็นเพิ่นก็อยากเบิบ่งน,นั่นนะเดี๋ยวอีกจะพาบจัจไปเบิ่งนะ ช่องเขาขาดที่บอกไปแล้วเป็นไฮไลท์ของถนนเส้นนี้นะ<อ>ขอจับนะครับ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 นี่ไงพอจับปัวไฮ้มาเมื่อไหร่เนี่ยมันใครขาดคือจังสังเล่าเนี่ยขอจับรีดกินน้ำจะชวนวัดจับถ่ายคลิปคลิปภาพแห่งแห่งความอลังการข้างหน้าน่าจะรถติดหรือป่ามันจะขึ้นถ้ามีรถติดนี่ครับคุณกาจะเป็นผมไลยว่า จุดไฮไลท์ของสถานที่อย่างนี้เลยครับถนนหมายเลขสิบสองภูเขาเนี่ยภูเขาทั้งลูกเลยบอแจ๊บโอ้ตรงนี้วะอันี้โอ้มันจะมีรถจอดไปชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปด้านบนนะฮะอ๋โอ้เผินตัดไปเลยเนาะโอภูเขาทั้งลูกเลยบอแจ๊บดีดีดีนี่โอ้มันตัดเป็นลายสั้นแล้วก่อน็ลงมาตรงจุดนี้ได้เลยคือจะทำฉลบให้เป็นแนวของของคาคาแกมลิงเนาะให้ห็นเนี่ยมันเดี๋ยวก็ยังมีนะ ไม่ลิ่นสไลด์หนึงมาจั่ไหมครับไม่ไม่ไม่ต่างข้อมืออ๋อเปินตัดแบบแบบแบบนี้มาเนาะข้างบนเม่เมนวัดบ่ะวมีบ่มีวัมีบอสดูจุดชมวิวข้างบนเนี่ยโอ้โหสุดยอดโอ้โหที่ว่าคนยืนเลยคนมายืนเบิ่งเลยอ่ะมาทำได้ตรงนี้เลยบางคนจอดเลยนะจอดทำคอนเทนต์เลยนะนี่จะมีทริปมอสไซค์เขาโอ้นั่งนึ่งหนึ่งทริปบอไซค์ทุกคนบุญนุกคนบุญก็ต้องจอดเพบอสมันมันโดนใจขนาดคนเบิรขนาดคนไทยเองคนยังว้าวอลังการแบบอลังการขนาดโอ้โหนี่ทุกคนเเเหห็็นนบบ่ปาถยยรูล การรีอลังการมากทุกคนนี่คือจุดที่เราบอกไร้ว่ามาแล้วเราเราต้องต้องถ่ายรูปในวันนั้นนะสุดยอดสุดยอดอ่าาวว้ก่อนเราจะเดินทางไปต่อไปหนองเอยไปหนองกาละสินแล้วจะไปเชื่อมต่อครับถนนมาเลกอ่าสขหมิตรภาพเลขสองเพลิงพุ่งแนวเขาคุณเสียบมานครบาลเจ็บครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ